ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อยู่กับครูโอสุดารัตน์โยธายศเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูโอจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในเรื่องของ preposition of place ค่ะ ซึ่ง preposition of place นะคะ เป็นส่วนประกอบของประโยค there is there are ที่เราได้เรียนไปถูกต้องไหมคะ Preposition of place นะคะ เป็นคำบุพบทบอกสถานที่ค่ะ จะมีตัวอะไรบ้างใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ Preposition of place คำบุพบทบอกสถานที่ กฎสำคัญของการใช้คำบุพบทบอกสถานที่นะคะ จะต้องมีคำนามหรือคำสรรพนามตามหลังเสมอ คำนามคือ river box เป็นต้นค่ะ นามเฉพาะ proper noun เช่น Bangkok Central เป็นต้นค่ะ สรรพนาม pronoun เช่น you หรือ my เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จัก preposition of place ที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะ ตัวแรกค่ะ at at ใช้ระบุสถานที่ที่เจาะจงค่ะ ตัวอย่างเช่น at school at hospital at central at 45/2 อันนี้เป็นการบอกบ้านเลขที่นะคะ at home ที่บ้านค่ะ ตัวต่อมา in ใช้กับชื่อเมืองหรือชื่อประเทศค่ะ in พัทยา เป็นต้นค่ะ in Japan ในประเทศญี่ปุ่น เป็นต้นนะคะ in ใช้กับห้องค่ะ เช่น in the bedroom in the kitchen เป็นต้นค่ะ In ยังใช้กับสิ่งของหรือสิ่งที่มีพื้นที่ว่างให้ภายในนะคะ เช่น in the bag ในถุงค่ะ in the vase ในแจกันค่ะ in ยังใช้กับแม่น้ำหรือภูเขาด้วยนะคะ เช่น in the river in the mountain เป็นต้นค่ะ สองตัวนี้มีดอกจันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนท้ายอีกทีหนึ่งค่ะ ต่อมา in ยังใช้กับพื้นที่กว้างๆค่ะ เช่น in the garden ในสวน in the countryside ในพื้นที่ห่างไกล ในพื้นที่ชนบทค่ะ ต่อมาเป็น preposition on ค่ะ On ใช้กับถนนหรือชื่อถนนนะคะ เช่น on Sukhumvit Road RD เป็นรูปย่อของ road นั่นเองนะคะ ก็คือถนนนั่นเองค่ะ ต่อมา on ยังใช้กับยานพาหนะ หรือหลังสัตว์ค่ะ ใช้กับ on a bus, on a bike, on a horse บนหลังม้านะคะ ยกเว้น car ค่ะ ใช้ in นะคะ Preposition of place on ยังใช้กับแม่น้ำหรือภูเขาหรือเกาะนะคะ เช่น on the river, on the mountain, on the island เพราะฉะนั้นแม่น้ำหรือภูเขานะคะ ใช้ได้ทั้ง in และ on เดี๋ยวเราจะไปดูข้อแตกต่างของเขากันนะคะ On ยังใช้กับที่ที่มีพื้นผิวให้วางของข้างบนได้ เช่น on a table บนโต๊ะ on a sofa บนโซฟา on a wall บนฝาผนัง และ on a farm ในฟาร์มเป็นต้นค่ะ ข้อควรจำของบทเรียนนี้ค่ะ ตัวย่อเกี่ยวกับถนนนะคะ RD เท่ากับ road ค่ะ ถนนโดยทั่วไปนะคะ ST ก็คือ street ถนนเล็กที่แยกออกจากถนนหลักอีกทีหนึ่งค่ะ ข้อควรจำต่อมานะคะ on the farm farm มักจะใช้ on ค่ะ เพราะถือว่ามีสิ่งก่อสร้าง ต้นไม้ พืช หรือสัตว์อยู่บนพื้นผิวค่ะ ข้อควรจำต่อมาค่ะ ยานพาหนะ หรือหลังสัตว์ ประโยคทั่วไปค่ะใช้บุพบท on เสมอ อยู่บนยานพาหนะนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นการตอบคำถาม how เราจะใช้คำบุพบท by เสมอค่ะ เช่น โดยสารยานพาหนะใดค่ะ ตัวอย่างเช่น I am on the bus ฉันอยู่บนรถโดยสารค่ะ แต่ถ้าเป็นคำถาม How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร เราจะตอบเป็น I go to school by bus ฉันไปโรงเรียนโดยรถโดยสารค่ะ และข้อควรจำอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราได้ดอกจันไว้นั่นก็คือ in the river, in the mountain, on the river, on the mountain เราสามารถใช้ได้ทั้ง in หรือ on กับแม่น้ำหรือภูเขาค่ะ แต่จะมีความหมายที่แตกต่างกันดังนี้ In a river มีสิ่งหนึ่งอยู่ในแม่น้ำค่ะ แต่ถ้าเป็น on a river จะเป็นมีสิ่งหนึ่งอยู่ริมฝั่งหรือว่าเคียงน้ำนะคะ In a mountain จะเป็นภายในภูเขาค่ะ เช่นถ้ำหรือเหมืองนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็น on a mountain จะเป็นอยู่ยอดภูเขานะคะ หรือพื้นผิวของภูเขานั่นเองค่ะ Preposition of place ตัวอื่นๆ ค่ะ คำบุพบทบอกสถานที่ตัวอื่น ได้แก่ under แปลว่าข้างใต้นะคะ near แปลว่าใกล้ค่ะ between dot dot and อยู่ระหว่างสิ่งหนึ่งและสิ่งหนึ่งค่ะ ต่อไปเป็น next to ถัดจากนะคะ in front of ข้างหน้า และ opposite to ตรงข้ามกับค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ทราบกฎการใช้ preposition of place แต่ละตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบพร้อมๆกันค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จัก preposition of place ไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบกันค่ะ ในหนังสือเรียนหน้า 89 Exercise 1 มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ แต่เราจะทำไปพร้อมกันในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 และให้เด็กๆไปทำเป็นการบ้านในข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในข้อที่ 1 กันเลยนะคะ We live dot dot 101/15 Sukhumvit Road ข้อนี้เป็นการบอกบ้านเลขที่ค่ะ เราจะใช้ preposition of place ตัวใดคะ ข้อที่ 1 ตอบเป็น at ค่ะ เป็นการบอกบ้านเลขที่เราใช้ at เพื่อบอกบ้านเลขที่นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ We are dot dot the sun ข้อนี้ใช้เป็น preposition of place ตัวใดคะ ข้อที่ 2 ตอบเป็น under the sun พวกเราอยู่ใต้พระอาทิตย์นั่นเองค่ะ ในข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ค่ะ There are some cars dot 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 Bangkok ข้อนี้ใช้ preposition of place ตัวใดคะ in on at near หรือว่า under ข้อที่ 3 ตอบเป็น in Bangkok ค่ะ เป็นการบอกชื่อเมืองใช่ไหมคะ เราใช้ in ในการบอกชื่อเมืองค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ Those cows are the field ข้อนี้ใช้เป็น preposition of place ตัวใดคะ In on at near หรือ under ข้อที่ 4 ตอบเป็น in the field in the field ใช้กับพื้นที่กว้างๆ ใช่ไหมคะ in Those cows are in the field วัวเหล่านั้นนะคะ อยู่ในทุ่งนั่นเองค่ะ และในข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายที่เราจะทำไปพร้อมกันในวันนี้ค่ะ That nice picture is the wall ข้อนี้ the wall ใช้เป็น in on at near หรือ under ดีคะ ข้อที่ 5 ตอบได้ว่า That nice picture is on the wall นั่นเองนะคะ on ใช้กับที่ที่มีพื้นผิวให้วางใช่ไหมคะ ข้อนี้จึงใช้เป็น on the wall นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแบบทดสอบไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ค่ะ ครูโออยากฝากการบ้านไว้ให้เด็กๆได้ฝึกฝนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆทำในหนังสือ English Exercise Grade 2 ในหน้า 89 ค่ะ Exercise 1 ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วให้ส่งในแพลตฟอร์มใน e-learning เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ